นาค เอ้ยไม่ใช่ ลายร้อยดาวร้อยเส้นนะคะ เอาดาวลงมาอยู่ที่ผ้าไหมแล้ว ให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งท้องผ้าจะเป็นสีอีหยังว่า <laughs> อีหยังว่าไอ้ยะ <laughs> เบิ้งไปด้วยกับค้ำไปด้วย เบิ้งนางงามนางแบบนะคะ ท้องผ้าจะเป็นสีดำค่ะ เป็นร้อยดาวค่ะ สวยมาก ถ้าอาบน้ำยาจะสวยกว่านี้ ราคานี้ 3,000 อาบน้ำยาเย็บริมส่งฟรีเนี่ยไม่ซื้อไม่ได้แล้วเด้อคุณยายคุณยาย โปรจะสุดแล้วนะคะ ใครเคยซื้อจะรู้ว่าราคา 3,200 แล้วแต่ช่วงเวลานะคะ ผลประโยชน์ตกเป็นของคุณผู้ชมที่รับชมทั่วไทยค่ะ งามบอ นี่นะคะ สวยมาก ไม่มีหน้านางไม่มีครุย นี่อุตส่าห์ไปหามาให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้ไวแล้วก็รีบดูจะได้ช้อปปิ้งทันนะคะ ขอชมผืนจริงสีจริงได้เลยค่ะ ราคาบอกไว้แล้วเนาะ 3,000 ส่งฟรี อาบน้ำยาเย็บริมให้ในการบริการนี้ เพราะฉะนั้นนี่ค่ะ งามบอผ้าไหมสุรินทร์แน่จบแล้วนะคะคลิปนี้เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปมีหน้านาง